ก็เพื่อนๆหลายท่านน่าจะทราบกันดีนะครับเรื่องระบบขนส่งที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับฉะนั้นเพื่อนๆอย่าลืมเข้ามาดูระบบหลังบ้านของเราด้วยนะครับคลิปนี้สำหรับผู้ขายนะครับ เปิดในส่วนของ Shopee ขึ้นมานะครับมาที่คำว่าขายนะครับตรงนี้นะคลิกเข้าไป เสร็จแล้วให้เรานะครับมาเลือกเรื่องการจัดส่งของเราเนาะมาที่การตั้งค่าครับนี่เลยตรงนี้มันจะมีคำว่าตั้งค่าการจัดส่งนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยมาเลือกตรงนี้นะคลิกเข้าไป มันก็จะมีช่องทางการจัดส่งนั่นเองนะครับระบบหลังบ้านของพวกเราก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ จะมีขนส่งที่เขามีไว้นะครับของผมก็จะเปิดอยู่ที่3อันนะ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดเนี่ย มีในส่วนของ Flash นะครับหรือว่าต้องการที่จะเพิ่มเข้าไปเนี่ยเขามีวิธีการนะครับนั่นก็คือ เพื่อนๆเนี่ยจะต้องทำการ ติดต่อฝ่ายบริการลูกค้าตามเบอร์นี้นะครับแล้วเขาจะมีฟอร์มเนี่ยให้เรากรอกนะครับเพื่อนๆก็คลิกที่นี่เพื่อจะกรอกแบบฟอร์มเพื่อจะเพิ่มขนส่งนั่นเองนะครับตรงนี้เห็นปะปุ๊บถ้าเราไปเปิดเองเนี่ย กรุณาเปิดตัวเลือกการจัดส่งใหม่ที่มีสินค้าทุกชิ้นหมายความว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไปเลื่อนเปิดเนี่ยเพื่อนๆจะต้องไปตั้งค่าในตัวสินค้า เลือกการจัดส่งตัวเนี้ยเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับแต่ถ้าไม่มีในตัวเลือกเนี่ยต้องไปติดต่อในส่วนของ ฝ่ายบริการลูกค้านะครับตามเบอร์นี้นั่นเองนะครับของใครนะครับที่ไม่เป็นแบบนี้นะ ของผมที่เลือกไว้ก็คือ J&T นะครับที่มีแบบเก็บเงินปลายทางแล้วก็ Kerry เก็บเงินปลายทางนะครับเพื่อนๆนะครับใกล้กับขนส่งตรงไหนเนี่ยก็มาเลือกเอาตรงนี้นะก็มาเลือกปรับตามที่เราต้องการนั่นเองนะครับเพื่อให้เรานะครับสามารถที่จะสะดวกในการจัดส่งสินค้านั่นเองนะครับ ถึง มีบางขนส่งที่เพื่อนๆไม่สะดวกอย่างสมมุติว่าผมเนี่ย J&T อยู่ไกลนะ ถ้าเกิดมีเวลาที่มีออเดอร์เนี่ยผมสามารถเลือกให้เขาเข้ามารับสินค้าได้นะครับ1กล่องเขาก็จะเข้ามารับนะครับแบบใหม่เนื่องจากนะครับมีการปรับปรุงเรื่องขนส่งนะครับเขาก็จะมีการอำนวยความสะดวกส่วนนี้เข้ามานะครับเพื่อให้เรานะครับสะดวกมากขึ้นนั่นเองนะครับเพื่อนๆที่ขายของอยู่ใน Shopee อย่าลืมเข้าไปตรวจเช็คแล้วก็แก้ไขในส่วนของหลังบ้านเรื่องการจัดส่งของเราด้วยนั่นเองนะครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับฝากกดไลค์และ Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ